โอเคก็กราบสวัสดีครับ นี่อยู่กับลุงกับอีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่ก็อยู่รายการแกะลังเกมครับผมก็จะมาเจาะลึกกับเกมเก่าอีกเกมหนึ่งที่ ผูกพันกับมันมาได้ ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็คือเกม Fistful of Frags ครับ คือใครสงสัยว่าเอ๊ะมันคือเกมอะไรวะไม่เคยได้ยินชื่อเฮียนี่เลยก็คือ มันก็ เกมเดียวกับตระกูล Half-Life ครับ คือเป็น mod หนึ่งจาก Half-Life ครับที่มาทำเป็นเกมแยกมาอีกทีนึงคล้ายกับ Team Fortress หรือ Counter Strike ครับ เกมนี้ก็นะมันก็ไม่ค่อยดังเข้าสองเกมนั้นเท่าไหร่แต่ก็ ดีประมาณหนึ่งคือมันเป็นความทรงจำที่ผมดีดีมากเลยแบบโอเค อ่ะผมมาเริ่มเลย คือเกมนี้มันไม่มีคนแล้วนะ คือเท่าที่สังเกตคือมีเซิร์ฟแบบไม่มีคนละ มันจะเหลือแค่บอทอย่างเดียว ครับใช่ มันคือจะเหลือแต่บอท เองครับผม ก็ สำหรับคลิปครั้งที่แล้วครับคือเกมไอเกมนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงคอนเซ็ปต์มันไม่ตรงกับคอนเซ็ปต์ของว่าแกะลังเกมนะไม่โคตรไม่ตรงเลยเว้ยไม่ตรง คือมันต้องเป็นให้อารมณ์แบบไม่ให้ประสบการณ์แบบคิดถึงอะ nostalgia ไอ้ nostalgia อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ แบบคิดถึงว่าเกมเก่าแล้วอะไรนี้ อ้าวเฮียอะไรวะ ก็คือเกมนี้มันผูกพันกับนานมาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่ทำให้ผมมีเพื่อนแบบค่อนข้างเยอะเลยช่วงเวลาหนึ่งใน ครับประมาณ นั้นจนกระทั่งไอ้เพื่อนเฮี้ยคนหนึ่งนะที่มันทำรหัสผม หาย ถ้าใครอยากฟังก็รอ ถ้าคลิปขอให้คลิปนี้ครบ1,000 วิวนะ1,000 วิว1,000 วิวหรือแบบมี sub ประมาณ100คนน่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง ผมจะเล่าแบบประวัติให้ฟังเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นวิวคือเกมนี้มันจะมีค่าความแม่นยำด้วยนะสังเกต เห็นไหมสังเกตหน้าจอมันมีค่าความแม่นยำด้วย คือเกมนี้มัน ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับ มันคือไม่มีคนเล่นแล้วอะมันก็เลยหายไปแล้วโอ้ยเป็น ไม่โดนไม่โดนไอ้ที่ไม่โดนไม่โดนยิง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  เหี้ย ตายซะมึง โอเค เรียบร้อยมาเราต่อ ก็คือแบบว่า ลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอเค ยากินยา คือเกมนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วเพราะว่ามันไม่นิยม ก็เก่าละมันอัปเดตมาก็มีอัปเดตแค่นี้ที่จริงตอนที่ผมเลิกเล่นไปประมาณแบบ จะนับว่าเป็นทศวรรษหนึ่งก็ใกล้ใกล้เคียงอยู่นะทศวรรษหนึ่งอะคือ10 ปีผมก็ห่างหายจากเกมนี้ไป10 ปีฮะ สิ่งที่มันอัปเดตมาคือเมื่อก่อนมันไม่มี UI แบบนี้นะคือตรงเนี้ยไอ้ตรง crosshair มันไม่มีนะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไหนไหนไหนไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ยังไม่พอ ไอ้เหี้ย เป็นบอทกูก็ไม่เว้นกูจะขี้โกงให้ได้เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์ ตัวอะไรตายอ่ะอ๋อรถไฟเหรอโดนรถไฟเหยียบ นะครับผม ก็เมื่อก่อนมีอะไรเล็กน้อยกว่านี้นะ คือเกมนี้มันมีพิเศษด้วยครับมันจะมีกล่องแบบกล่องระดับ3ระดับครับมีกล่องแบบธรรมดาธรรมดากล่องพรีเมียมแล้วก็กล่องแบบ deluxe edition อ่ะ <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ย ถึงเกมมันดูง่ายๆนะแต่อย่าดูถูกบอทนะบอทมันยิงแม่นอยู่นะ บอทเกมนี้มันยิงแม่นอยู่นะมันไม่ใช่ว่ามันยิงแม่นนะ คือเสียดายจังอะถ้าสู้กับคนจะเดือดกว่านี้ครับว่ามันจะสนุกกว่านี้ บอทมันยิงง่ายเพราะว่ามันไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่ กูถึงบอกว่าง่ายก็เหอะแต่กูโดนยิงตายเนี่ย เกมก็เปลี่ยนไปเยอะครับที่ยิงยังไม่มีโหมดนี้นะโหมดที่เราขี่ม้ายังไม่มีเมื่อก่อนยังไม่มีนะ เมื่อก่อนเป็นการไล่ยิงกันเฉยๆนะ เอาแล้วเอาแล้วไอสัตว์ยิงแล้วยิงแล้วมึงเจอกู ลุมประชิดประชิดประชิด เหี้ยเกือบตาย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ก่อนหลบก่อนไอ้น้อง ก่อนแล้วน้องหลบก่อนน้อง เดินวนเดินวน ตายเจอเทคนิคปืนวนกูเฮ้ยหลบหลบ ก่อนหลบก่อนไอ้น้องหลบก่อน ไอ้น้องไอ้น้อง เฮียไหนอีกไหนอีก วิ่งมาแล้ววิ่งไปเชิญหน้า อุ้ยไอ้เฮียมีดปาดกูตายเลย อย่างที่ว่าครับบอทเกมนี้มันไม่ธรรมดานะฮะมันเก่งอยู่ ลืมบอกไปมันมีกล่องพรีเมียมคือ3ระดับคือมีกล่อง deluxe edition เป็นกล่องพรีเมียมและกล่องธรรมดานะครับ กล่องพรีเมียมก็จะเป็นกล่องสีแดงตรงนั้นนะฮะที่ผมสังเกตในแผนที่คือดีมาหน่อยส่วนสีน้ำเงินก็จะอยู่ไหนไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ แต่กล่องทองอยู่นู่นนะฮะตามแผนที่ เฮ้ย อะไรทำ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 ไร เอา headshot ไปดิเฮ้ยหลบหลบหลบ น้องไอ้น้องหลบก่อนหลบก่อน ลั่นหัวไปดิลั่นหัวไปดิ เกือบตายเฮีย เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวกูตาย เกมนี้เพิ่มเลือดด้วยการแดกเหล้าครับ ครับมันคือการแดกเหล้า แล้วก็จะเพิ่มเลือดให้ ลงจากม้าก่อน เอ้ย ลุงลั่นไม่โดนอีกเด็กเราว้า เย้ยจะแดกเหล้าเท่าไหร่ ครับนี่คือความนอสตาเจียของเกมนี้ น่าคิดถึงมาก เกมค่อนข้างสนุกเลย เกมนี้คือแบบมันมีปืนแบบข้างเยอะนะสำหรับปืนคาวบอยสมัยก่อนมันจะมีแบบ โคนาวีเงี้ยโคนี่สมิธคาบายอะวาคาลิก แล้วมีปืนที่ผมไม่ได้รู้จักด้วยนะในยุคคาวบอยที่ผมไม่เคยเห็นนะพวกกระบอกไอ้บางกระบอกอะ อย่างเช่นกระบอกนี้ครับไอ้มันคือนะ วาคาลิก คือมันเป็นการยิง แบบเหมือนยิงอันนี้แล้วก็พับแล้วก็การ reload ของมันที่ผมไม่เคยเห็นนะ ก็ให้อารมณ์เหมือนปืนอันนั้นเลยว่ะ ปืนอะไรวะจำชื่อไม่ได้ ขึ้นไปข้างบนครับนี่กล่องมันอยู่นี่ ปั๊บ ที่จริงคือกล่องนี้ผมสามารถเลือกกี่มันได้เลยนะแต่ว่าเกมเหมือนอัปเดตให้เราต้องใช้ตังค์ในการซื้อ มันก็จะมีปืนที่แบบโคตรโกงอยู่ 4-3 กระบอกครับที่ผมแนะนำคือกระบอกนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกกระบอกนี้มาก่อนนี่เลย นี่เหี้ย มันก็คืออะไรวะ จำชื่อปืนไม่ได้ เป็นนาวีโคอาร์มี่ครับถ้าโคอาร์มี่ของปืนของ เกณฑ์กองทัพนะฮะ คือโคตรขี้โกงครับนัดเดียว ห้องตายอะบอกเลยนัดเดียวพ่อตายแล้วเนี่ย เนี่ยนัดเดียวพ่อตาย คือมันยิงนัดเดียวคืออย่างน้อย2นัดอะถ้ายังไม่โดนหัวไม่โดนตัวนะอย่างน้อยยังต่ำ2นัดร่วงแน่นอน 100% แต่ข้อเสียปืนนี้คือ reload ช้าชิบหายเลยครับ นั่นแหละครับข้อเสียของปืนก็คือแม่ง reload ช้าชิบหาย โอ้เนี่ยกว่าจะ reload แต่ละทีนี่คือแบบตายห่าหมดแล้วมั้ง ว่าตายก่อนอ่ะก่อนที่จะได้ยิงอ่ะถ้ามือแต่ reload อย่างเงี้ย เอาใกล้หน่อยน้องไอ้น้อง ตูมยิงเข้าไปเรียบร้อย นัดเดียวฮะนัดเดียว ก็อย่าไม่ต้องสนใจอันดับครับบอทชนะไปก็เรื่องของมันครับคือผมมันถึงความหลังเก่าเลย แน่นอนว่าผมจะใช้เวลาไปประมาณ ไอ้เหี้ยอะไรแล้วอะไรแล้ว กูเห็นนะแต่ ไม่โดน เป็นกู ทำอะไร ตัวก่อน ยังไม่ทำอะไรเราโอเคเดี๋ยวก่อน บอทแล้วเนาะ ทีบอทก็พอติดรั้วมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็ยิงไปเรื่อยๆโอ้บอกเลยครับ reload ช้ามากครับปืนอะ ไม่โดนวะ โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยกูยิงไป2นัดยังไม่โดนเลยคือระบบมันเหี้ยครับผมเลย คือคุณเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับตรงด้านล่างอ่ะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนอยู่ไอ้ accuracy อ่ะคือค่าความแม่นยำอ่ะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยว่าเนี่ย ต่อให้คุณโดนต่อให้คุณเปอร์เซ็นต์คุณเยอะแค่ไหนยิงพลาดแม่งเยอะมากนะครับเพราะว่าอันนี้อยู่ที่ประมาณ 73% เหี้ยแค่ซูมกดซูมอยู่ที่ 74ไอ้ห่า แล้วปืนนี้ก็ดีดิแสดงว่าขี่มาหลังมาก็ยิงได้อยู่นะ 73% ก็ไม่ออกสักนัด ไม่พลาดแน่ไม่พลาดแน่นอนรอบนี้ เกือบตายสัตว์เอ้ย เจ็ดแม่มึงโดนกูแน่ ก็นะครับ คือหลักก็บอกอยู่ เฮ้ย นี่ของตกของตก คืนนะของกูคืน อ๋อของตกมันย่อยอ๋อมันย่อยปืนให้เลยเนี่ย อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมชอบมาปืนโค้เหมือนกันนะครับ โค้อะไรสักอย่างอะใช่โค้บอกว่าจำไม่ได้ คือปืนมันจำไม่ค่อยได้แล้วนานแล้วเกมนานแล้วเหมือน ลงนะ เกมมาเสียเวลาแล้วเราไปลองกระบอกอื่นดีกว่า นี่ครับปืนกระบอกล่างที่เราใช้คือโค้อ๋อมันคือโค้วอลเกอร์น้องโค้อาร์มี่สิ แต่ปืนต่อไปที่ผมจะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า ลูกซองที่ดีที่สุดในเกม คือไม่ต้องเล็งฮะยิงได้เลย โดนแน่ๆแต่ต้องประชิดหน่อย แต่มันยิงคือมันดีกว่าปืนลูกซองทั่วไปก็คือมันยิงได้2 4ประมาณกี่นัดวะ6นัด มาได้2คือยิงได้6นัดครับความแม่นยำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เราจะไปคิดยังไงตายแน่นอน โดนแน่นอนไม่ต้องสนเรื่องความแม่นยำ เน้นพลังทำลายล้าง ฮ่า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  แน่ไอ้พวกเปรตเอ้ย ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงความแม่นยำ โอ้โหเกือบตาย เย้เหล้าอยู่ไหนเอาเหล้ามา จำไม่ได้ว่าตรงไหนมีเหล้าบ้างนะเกมนี้ไม่ใช่แมปนี้แมป เกมนี้ อุ้ยเฮีย นั่นแหละครับข้อเสีย ถ้ามันไปประชิดจริงนี่คือแม่งยิงยากยิงประมาณ3นัดตายอะตอนนั้น โดนอยู่โอ้โห นั่นความแม่นยำหรือ เข้ากระบาล น้อง โอเค เก็บต่อไปปืนต่อเก็บปืนต่อ ขึ้นกันไปขึ้นไปขึ้นไป นี่ อันต่อไปก็คือปืน Sharp Rifle snipe ที่ดีที่สุดในเกมฮะนัดเดียวตายแน่นอน 100% ข้อเสียมีแค่นัดเดียว ยิงไม่แม่นก็นั่นแหละดับดิ้นเลยฮะ นัดเดียว snipe เกมไหนแม่งก็นัดเดียวเท่านั้นแหละถ้าเป็นคูณแบบ AWM นัดเดียวไอ้น้อง อีกไหนอีกมาอีกมาอีกเยอะชอบ เห็นนี้นะไม่เห็นวะ เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนปืนก่อนไหม เปอร์เซ็นต์ไม่เยี่ยมชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ มันยากจริงครับเวลาคือเดินเคลื่อนไหวในการยิงอ่ะความแม่นยำก็จะลดลงละ มันก็เลยยิงยากครับ เพราะนั้น ชิบหายปืนออกจะดี เฮ้ย เฮ้ยขึ้นที่หนึ่งเฉย งั้นถ้าไม่ประชิดจริงก็คือยิงยากอยู่ แต่เอ้ยมึงเจอ ธนูมึงมีแค่เดียวแหละมึงมีแค่เดียว เหี้ยปืนกูตกหมดแล้ว โอ้ยเหี้ยยิงแพ้มันช้ามันไอปีมันพอดีเลย เอ๊ะ จากนี้เกิดมาพร้อมกับม้า7 นาที กับการ โอเคครับก็เปลี่ยนได้กันบ้างนะ จะได้เบื่อกันเลยก็จะ เกมนี้มันไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากนะ มี แค่ไม่กี่อย่างเอง เลือกปืนเป็น Remington Army เอ้ยหรือว่านี้ดีวะ เอ้ยเดี๋ยวผมเลือกเป็นฟูอาร์มี่ดีกว่า ฟูอาร์มี่1851เดี๋ยว combo ตรงนี้ มันไม่มีอะไรมากจริงนะเกม โอ้ยแม่งลิงที่กู กูยิงไม่โดนเลย อย่างเชี่ย ลงจากมาเลยน้อง ไวกว่าอย่างนี้ สวย เมื่อกี้ไม่มีอะไรมากจริงนะ ที่มันนึกถึงความหลังเลย ที่แบบสมัยนั้นคือมีคนไทยประมาณ 4-5 คนในเซิร์ฟครับ ผมไปได้คุยกันยิงกันมันมากเลยฮะได้คุยกันสนุกดีเลย คือมันเป็นความหลังที่ผมรู้สึกดีมากเลยแล้วผมได้ add เป็นเพื่อนกับพวกเขานะ ในบรรดา5 คน 6 คนในนั้นนะผมเป็นเพื่อนกับเขาประมาณ4 คนแต่ตอนนี้คือ ผมรู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียดายมากเพราะว่ารหัสเก่าผมโดนแฮก โดยเพื่อนเฮีย เพื่อนเวนี่ผมแม่งโคตรเกลียดแม่งเลย โอ้โหเพื่อกูจะตาย เรามา กินเหล้ากินเหล้า โอเค เดี๋ยวไปแล้ว เอง มาเปลี่ยนด่านเลยเก็บปืน เดี๋ยวผมหยิบเป็น ไรเฟิลแล้วกัน พื้นที่มันกว้างเนาะเหมาะกับปืนไรเฟิลว่ะ ว่าเหมาะกับปืนไรเฟิล คิดกูก็ได้อยู่ ลูกกูไม่แม่นใช่ไหม ไอ้น้อง เสียงอะไรวะ ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ย อย่างเหี้ย นิ่งๆนิ่งๆนิ่ง นิ่งๆครับนิ่งๆ ไปแม่งกับกูแล้วตอนนี้ เฮ้ยกูว่าแคมป์ในเมืองดีกว่าว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ หาที่แคมป์ ขอขึ้นที่สูงก่อนนะครับ นี่แหละเป็นศาสตร์ ขึ้นสูงกว่านี้อีก ละ โดนแต่ไม่ตายว่ะไกลเกิน โอเคมันตายพอดี เฮ้ยไม่โดนอีก เนี่ยพอมันยังไม่19%กูหายไปไหน1%พลาดเลย ทีนี้ระบบความแม่นยำมันเหี้ยครับ ไปเลย กูเห็น เหี้ยโคตรโกงจุดยุทธศาสตร์กูเห็นนะ ไอ้ นี่จากข้างหลัง ตรง สวย อ๋อแตกอีกหนึ่ง อ่ะ บอกแล้วปืนเฮียนี่มันโกง เดี๋ยววะ ปืนเฮียมันโกงไอ้ซองไอ้น้อง เรียบร้อยถอยไว้โอ้โหไอ้สัตว์กูลิงไกลเกิน ไอ้เหี้ยเลยอย่างที่ แน่นอนครับบอกเลยว่าอย่าดูถูกเกมนี้นะอย่าดูถูกไม่เชื่อก็มาลองเล่นกับบอร์ดเกมนี้เองนะ เผลอๆนี่ถ้าคุณยิงไม่แม่นก็ตายหาได้โหงได้เหมือนกัน เข้าขมับไปดิที่ไหนเข้าขมับดิ น่าจะเข้าเอวยิงเข้าเอวสี่ข้างตลอด เอ๊ะ โอเค ม้ามันอยู่เยอะจังวะ ไม่โดนอีก มึงอยู่เฉยๆทำไม เฉยๆทำไม มึงอยู่เฉยๆทำไม ไอ้เหี้ยจุดมีขี้โกงจุดขี้โกง ไอ้เหี้ยถ้ากูเล่นกับคนโดนยิงนานละเองสู้อยู่ที่เดิมเนี่ย ไม่โดนว่ะ โอ้ เรียบร้อยล่วง เกมจนนี้จนกูที่หนึ่งเนี่ย แต้มกูจะรู้แล้ว เกียร์300เนาะ นี่ ไม่โดนอีก ตีมาปะวะ เดี๋ยวนะ กูเห็นนะ มัดละ นัดละ100อ่ะกูบอกเลย ร่วงหมดอ่ะ ยิงร่วงหมดอ่ะ โอเคเบื่อแล้วป่ะ <laughs> ก็นั่นแหละครับมันไม่มีคนอ่ะมันไม่สนุกเลยอ่ะ เกมคนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ คน มาดิครับ อยู่ได้หมดอะ เล่าก่อน ลืมรีโหลดตายตาย ยิงช้าอะไร อะไร อะไร ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเข้ามามึงต้องลงจากม้าก่อนไอ้ควาย แล้วกูตายโอเค จบ โอ้ย โอเค ก็โดยรวมก็เกมมันก็มีประมาณนี้แหละครับคือ ก็นั่นแหละมันเป็นเกม แบบที่ผมคิดถึง มากที่แบบเล่นกับเพื่อนสมัยก่อนนะครับก็ ถ้าใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับ ได้แบบมาเล่นกันแบบแป๊บๆก็ได้ครับประมาณเล่นกับเพื่อนแล้วแบบมาทดสอบความฝีมือความแม่นยำใครที่แบบไม่มีงบซื้อเกม Red Dead นะ Red Dead Online หรือ ทันมาเล่นนะก็ลองเกมนี้ได้ครับก็สนุกกันนะครับ เกมก็เก่าแล้วแหละแต่ก็ โดยเราก็มีแค่นี้ครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ บายสวัสดีครับ